คลิปนี้จะเป็นสเกล A major นะครับมาดูตำแหน่ง root นะครับ ก็จะเป็นตำแหน่ง root ที่สาย 6 เช่นเคยนะครับ ตรงนี้เนาะ A นะครับ B ขยับมานะครับ ช่อง 5 ช่อง 7 นะครับ ตาม fingering chart ที่ครูตั๋วให้ไปเลยนะครับ ต่อไป C ครับตัวนี้ครับ เล่นแค่6สาย 6 ก่อนก็ได้นะครับ 3 โน้ตนะครับ A B C C ตัวนี้จะเป็น C sharp เนาะ ต่อไปครับ D ครับ E ครับ F sharp ตัวนี้เนาะ นะครับ D E F sharp นะครับ ต่อไปครับสาย 4 ครับ ซอน sharp นะครับ ลา แล้วก็ T นะครับ ช่อง 6 ช่อง 7 ช่อง 9 เนาะ ต่อไปครับ C sharp ครับ ช่อง 3สาย 3 นะครับ ช่อง 6 D นะครับ ช่อง 7 แล้วก็ E ช่องที่ 9 นะครับ ต่อไปครับ ฟา sharp นะครับ ตรงนี้นะครับ ช่องที่ 7 นะครับ แล้วก็ซอน sharp นะครับ ช่องที่ 9 แล้วก็ช่องที่ 10 ก็จะเป็นลานะครับ พอเราได้แล้วเราทวนนะครับ A B C D E F sharp นะครับ G sharp A B C sharp D E F sharp G sharp แล้วก็ A ท่องเป็นโน้ตเลยก็ได้นะครับ A B C D E F G A นะครับ แล้วก็ A B C D E F G A อย่างนี้ก็ได้นะครับ พอเราท่องจำได้แล้วนะครับ A B C D E F G A A B C D E F G A ได้แล้วนะครับ เราก็จะสามารถเล่นได้นะครับ A G ดาดดดาดดาดา นะครับต่อไปนะครับ พอเราได้ทางนิ้วแล้วนะครับ ก็ทำเช่นเคยครับ เปิด metronome มานะครับ ความเร็วที่ 60 นะครับ เล่นเป็นคาบิดหนึ่งชั้นนะครับ 1 และ 2 และ 3 และ 4ทีละ2โน้ตก่อนนะ A B C D E F G A B C นะครับ อย่างนี้เนาะต่อไปนะครับ เราเล่นเป็นทีละโน้ตดูนะครับ 1 และ เอาให้คล่องนะครับ เราอาจจะเล่นเป็นสามพยางค์ก็ได้นะครับเช่นอย่างนี้1 2 3อย่างนี้เนาะ โทษทีนะครับ เป็นคำเป็นสองชั้นนะโทษทีนะครับไม่ใช่สามพยางค์นะครับ จังหวะจะเป็นอย่างนี้ครับ1 2 3 4โน้ตละ4ครั้งนะครับ G sharp D C sharp นะครับ ต่อไปครับ ทีละ octave นะครับ octave บนก่อนนะครับ octave บนก็จะมี8ตัวแรกนะครับก็จะเป็นฟา ลาทีโดเรมีฟาซอลลา ลาทีโดเรมีฟาซอลลาลาซอลฟามีเรโดทีลา ต่อไปนะครับเป็น octave ล่างนะครับตรงนี้นะ นะครับ พอเราคล่องแล้วนะครับคล่องนี้นับยังไงนะครับก็คือคล่องแล้วก็คือเราสามารถเล่นนะครับความเร็วอาจจะช้าลงก็ได้เช่น อาจจะเล่นได้ประมาณนี้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเร็วเหมือนครูตั๋ว ดีดเมื่อกี้นะครับแต่ให้มันต่อเนื่องกันนะครับเช่น octave แรกก็ แรกครับ ประมาณนี้นะครับหรือว่า แรกครับ หรือว่าสอง octave แรกครับ แบบนี้นะครับให้มันเชื่อมกันให้ได้นะครับต่อไปแล้วก็ไปฝึกอาจจะฝึกทีละสายนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็ไล่กลับ ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับโอเคนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสกิลหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ